สด
อืม
เลยนะครับ
มาทีหลังหมู่สวัสดีเด้อค่ะ
เอ่อ
จ้า
ก็ขอบคุณ อั่น อั่น ผู้เพิ่นอยู่ อั่น ไต้หวันนำแหน่เด้อ
ครับ
ขอบคุณผู้ ผู้เพิ่นอยู่ไต้หวันนำแหน่
ผู้คนโอนเงินมาให้น่ะแม่นบ่
ครับ
ส
พอ
ครับ
าสาธุ
ไอ้ก็ให้เพิ่นนั่นโชคดีร่ำร่ำรวยรวย งวดนี้ให้หลายกว่าเก่าเด้อ
ครับให้ได้หลายกว่า
สาธ
เออ
เก่า
ุ
แม่น
ว่าซุ่มลูกพี่ลูกน้อง
ให้เพิ่นเบิ่งอยู่น่ะ
น้องสาว
อ่าขอบคุณหลายหลายที่
น้องสาวฟังข่อยลงมาว่าสี่หมื่นได้ได้เป็นแสนเลย
ไอ้
น้องสาวข่อยได้เป็นแสน ซุ่มลูกพี่ลูกน้องลูกหลานได้คนละสี่หมื่น
ที่ อั่นอั่นเอามาให้แม่กายพอได้อยู่ซื้ออยู่ซื้อกิน แม่กายก็บ่ บ่ได้ซื้อหวย บ่ถูกหวยถูกเบอร์นำเพิ่นดอก แต่ว่าแฮ่งก็ เอฟ ซี ก็ อั่น คิดฮอดคิดถึงเพิ่นก็ฝากมาให้ก็ ก็พอได้ใช้ครับ
อืมเมื่อวานก็ไปทำบุญนำ
อืมมื้อวาน
ก่อนก็ไป
มื้อวานก็ทำบุญ มื้อก่อนก็ทำบุญ
เก่า
มื้อก่อนเฮ็ดโรงทาน ก่อนเฮ็ดโรงทาน บัดนี้ก็ไปเฮ็ดโรงทานมาแล้วก็ มื้อวานไปทำบุญ เพิ่นหล่อพระมื้อวาน
เป็นความฝันพ่อกาย เอ้ยพ่อโสแม่นบ่จ้า
อันนี้คือเป็นความฝันพ่อโส แต่อันนั้น ไอ้ เลข อันที่ว่าเลขตารางนั่น เดี๋ยวพ่อโสสิ สิคำนวณให้เบิ่ง
อันเจ้าจับแล้ว
พร้อมกันนี่ล่ะกับช่องโอปอ
โอ้คำนวณสดเลย
แม่น
สดสดเลยนะคะ
แม่น
รอดูพร้อมกันใครอยากดูพ่อกายจะทำให้ดูกัน
พ่อโส
พ่อโส <laughs> พ่อกายแม่โสนั่งเฮี้ยงกันได้หลง
โอ้ย <laughs> พ่อ พ่อโสแม่กายเพิ่นสิคำนวณให้เบิ่งสดสดเลยจ้าให้เห็นพร้อมกันทั่ว
ครับ
ทั่วโลก
ไม่ใช่พ่อกาย
เพราะว่า
แต่มันมัน
ใช่ไหม
ไม่พ่อกาย
แต่มันสิตรงคือ คือชุดก่อนบ่เท่านั้นล่ะ
เว้ากาย
แต่ว่า
พ่อโส
บ่ทันได้ บ่ทันได้เห็นนั่น แต่เลขตัวอ่างนั่น
เอาพ่อโส
เอ่อ
ในคลิปนี้เป็นตัวเลขของพ่อโสก่อนเด้อความฝันให้พ่อโสเพิ่ม
แม่น
อ่างมัน
เพิ่มตัวเลขให้จ้านี่นี่
มือ มือมือ
เออ
หนาหนานี่เลยเพิ่มลงข้างหลังข้างข้างใต้นะ
วันที่สิบห้าอ่างมันมา
อั่น เพิ่มลงหน้านี้บ่
ตัวใดจ้าตัวใดที่เพิ่นมา
เพิ่มลงตัว
หน้าเก่านั่นล่ะ
ย้ำให้เมื่อคืนนี่
อันนี้เลขฝัน
เมื่อคืนนี่คือ ไอ้ เมื่อคืนนี่ปากกาแดงมามันจั่งสิขีดได้
อะ
วงกลม
เมื่อคืนนี่คือย้ำตัวนี้ครับ ตัว ตัว
ค่ะ
ตัวนี้เนาะ เขียนให้ใหม่เนาะ
จ้า
จ้า
เขียนให้ใหม่
เพราะว่า
เพิ่นมาย้ำเมื่อคืนนี่คือ
ปากกาเปิดแล้วก็ปิดเนี่ยมันแห้ง
ตัวนี้แหละครับนี่ตัวนี้ นี่ครับ ตัวสองศูนย์นี่แหละตัวไม้ตัว
อ๋อ
อืม
ตัวนี่แหละคือคือตัวนี้ฝัน ฝันแบบฝันเกี่ยวกับเฮียนผู้ใหญ่บ้าน ฝันว่าโอ้ฝันเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้าน แม่ไก่ฝันว่าผู้ใหญ่บ้านชวนไปกินข้าว
เด้อ
โพโสฝันว่าเขาเอารถมาอั่นเจียดเขาในหน้าเจียดเขาในหน้าทิมเบิดบัดนี้
กางขา
ไถดันเขาในหน้ารถรถแทรกเตอร์เห็นไหมแทรกเตอร์คันใหญ่ไหม
ค่ะ
มาบัดนี้แต่บัดนี้เห็นเขาเจียดอยู่นั่งเบิ่งอยู่
มือบัง
ก็เลยว่า เจ้ามากันอืมเอารถมาดันเขาดูข่อยเขาก็เห็นหยังข่อยสิปรับสิไหมเจ้าดิข่อยบ่ได้เว้าเล่นดิซั่นน่ะว่า ข่อยสิไปแกล้งผู้ใหญ่บ้านบัดนี้ก็เลยไปเว้ากันกับเฒ่าแก่ว่าเฒ่าแก่สิให้พันหนึ่ง
อืม
ข่อยบ่ยอมแล้วดีตัวข่อยบ่เอาห้าพันพุ่นซั่นดอกว่าข่อยเอาสองพัน
อืม เอาสองพัน
หามาให้ข่อยเดี๋ยวนี้สองพัน
โอ
บัดนี้พอดีข่อยสิไปแกล้งผู้ใหญ่บ้านพอดีผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่หั่นผู้ใหญ่บ้านกับหมู่หมู่สิบสองเขานี่ล่ะ
้ จ้ะ
นั่งอยู่หั่น
เอาลง
บัดนี้ผู้ใหญ่บ้านก็บ่แม่นบ่แม่นว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเมียผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ใหญ่บ้านบัดนี้ บัดนี้ก็เลยแจ้งเพิ่นว่า ข่อยสิปรับเพิ่นสองพัน
พ่อคือบ่ลงหมู่สิบสองนำแหน่มื้อนี้มันสิ
อืม
มีเดี๋ยวพอสิอัน
ตกหล่นเดะ
อันห้าศูนย์บ่
นั้นเออ
อืม
เอาบ่พ่อสัว
มันสิตกหล่นได้
เดี๋ยว บ่บ่ตก
บ่มักบ่ห้าศูนย์
สิ สิสิเฮ็ดให้นั่นอยู่
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในเลขล็อกตัวนี้
เอาเขียนสองศูนย์สองอันเลยบอกพ่อ
สองศูนย์
เออเขียน
บ่สองศูนย์นี่สองศูนย์นี่คือคือย้ำ
มันมาเน้น มันย้ำให้
โอ
อันนี้คือคือแม่ไก่ฝัน
้
อันนี้ก็คือพ่อฝัน
ครับ
อืม
ได้ตัวเดียว
ตรงกัน
ค่ะ
กันตัว
ตรงกันโอ
แมน้ มันตรงกัน
ครับตรงกันเนาะ
มันเออมันตรงกัน แต่ว่าแห่งเลขตัวยั่งคือสามสามหกคือเก่าล่ะของแม่
ค่ะ
อืม
ไก่ สามสามหก แต่บัดนี้บัดนี้ สิเขียนแบบใหม่ให้เด้อ
อ่ะ
สิเขียนคือเลขตาราง
บานนี้ลอกบ่บานนี้
แม่นในบัดนี้เลขล็อก สิเฮ็ดเลขล็อกให้เบิ่ง
บัดนี้เป็นล็อกเลขตาราง
แม่น
เขาคือว่ากระดาษจะไม่
กระดาษนี่ก็ได้ดอกของเพิ่นก็กระดาษแบบเดียวกัน นี่ละตัวนี้ละ
มันห้องมันอยู่ใส่พ่อสัว
แนวห้องบ่
เออนี่ละตัวล่าง
มันสอดมันทะลุ
บ่สอดดอก
เออ เอา เอาเลย
อันเด้แนวห้องอยู่นั่น
บัดนี้
เอาอันใหญ่ๆของอันเบิกทรัพย์นี่เป็นหยังค่อยแผ่นใหญ่
ห้องบ่ได้ สิเอาแผ่นใหญ่บ่ล่ะเลข
อืมเอาแผ่น
เอาแผ่นใหญ่
สูตรเอา
ใหญ่เถี่ย
ก็ได้
มันจั่ง
มาเถี่ย
ได้เขียนหลาย
อืม
เอามาเอาหัวนั้นมาก็ได้
ยังอุยุอาญาทั้งค่ายทั้งหอยออกบาด
เอาว่างไว้ก่อนสิลืม
อยากคายเอาเด้
เลข
บัดสิเมื่อลืมเด้บัดนี้
เลขล็อกมันมา มันมาสี่ หนึ่ง แปด ห้า สอง แล้วก็ เก้า หก นี่คือนี่คือเลขล็อกมาจังซี่ครับเลขเลขเลขเพิ่นให้มาจังซี่
อันนี้คือเลขหลักสะกอนแม่นบ่นี่
เลขหลัก
อืม
พอโสบ่ทันได้จับร่วม
บ่ทันจับคู่
แม่น
อันนี้คือบ่ทันจับคู่
ค่ะ
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้สิจับว่าซั่น
มีตัวใดเนี่ยก็พ่อพ่อกายเออพ่อสู
ก็ไกลอีกแล้ว
ครับนี่มีตัวนี้
พ่อกายแม่โส
บัดนี้พ่อโสสิจับล็อกใส่เด้อบัดนี้
ครับ
ค่ะ
โอ้
โอ้ย ลืมกด
ฉันสิจบคลิป
ดูกันพร้อมกัน
กด
ตัวนี้ก็
ทั่วโลกนะคะ
สี่ สอง เห็นบ่ล่ะ เก้า แล้วก็ตัวกลับมันตัวกลับมันก็ สอง สี่ เก้าวันนี้ ตัวย่างตัวเลขสองตัวก็คือ คือก็ก็ เลขสองตัวก็คือ สี่ เก้า แล้วก็ สี่สอง นี่ละเลขสองตัว บัดนี้เลขเลขตัวที่พ่อโสมัก คือ
ลงไปนี่
เลขตัวที่พ่อโสเออเลขตัวที่พ่อโสมักคือ
อันอันนี้ล็อกไป ล็อกน้องสาวบ่
อืม
แมน เก้า
อืมกด โอ้ยจนสิจบคลิป
ห้า เก้าห้าแปดมีซ้ำนี่แหละ
เก้าห้าแปดอ๋อ
มีมีมีสามคู่
ครับ
แล้วก็เลข แล้วก็เลขห้า
กดปิดเสียงก่อนเนาะแม่แม่กายจะไปลาดเอา
เออเลขห้าแปด นี่ละ ห้าแปด ห้าแปดแปดห้านี่ละนี่ละห้าแปดนี่ละ
ค่ะ
นี่ละเลขอันนี้สองตัว
อันนี้เลขตารางใช่ไหมครับพ่อ
แม่นเลขตาราง
ยังไม่ใช่ขันน้ำมนต์เนาะ
แม่นครับยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้จับใส่กันว่ามันสิมาตรงกันหรือว่ามาตรงกัน
อืม
แต่เลขแต่เลขที่พ่อโสมักมักอยู่นี่มี